สวัสดีค่ะ นี่วันนี้มาถ่ายให้ดูหน้าหลังจาก แต่งแล้วก็ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง ไปทำ flight กลับมานะคะ นี่คือสภาพหน้า สิบ ชั่วโมง ทำงานอยู่หน้าเตา galley วิ่งเสิร์ฟผู้โดยสารตุ๊ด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 ทั้งไปและกลับ วันนี้ไปคูเวตกลับมานะคะ ก็ยังโอเคอยู่ปะเออยังสดเหมือนยังไม่ได้ไปทำ flight มาเลยนะคะ ก็เลย จะมาแนะนำนะคะว่ามิกกี้มีเคล็ดลับยังไงที่สามารถแต่งหน้าให้ติดทนนานได้ขนาดนี้ เผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นจะเอาไปใช้บ้างเนาะ เพราะว่าสภาพอากาศบนเครื่องเนี่ยมันก็ทั้งแห้ง แล้วเราอยู่หน้าเตาก็ร้อนด้วย แล้วตัวมิกกี้เองเนี่ย ก็หน้ามัน นิดๆไม่ถึงกับมันมากนะคะ ส่วนใหญ่จะมันช่วง T-zone ตรงนี้ แล้วก็ที่แก้มนิดหน่อย อืม ก็เลยจะมาแนะนำเครื่องสำอางหลักๆ แปดชิ้นด้วยกันนะคะ ที่มิกใช้แต่งทั้งหน้าเนี้ยเลย แล้วก็อยู่ติดทน อืม อย่างนี้เลย อ่า ก็มาเริ่มกันที่จากรองพื้นเลยนะคะ มีน้องบางคนเนี่ยก็ถามเข้ามาใน Facebook มิกว่า พี่คะใช้ บี บี ตัวไหนถึงจะติดทน อันนี้พี่ก็พิสูจน์ให้แล้วนะคะว่า สิบ ชั่วโมงไม่ลอกไม่ร่อนนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า วิธีการทาลงไปด้วย นี่คือ บี บี ที่จะแนะนำค่ะ มิกกี้ใช้ Sun บี บี Cream ของ Etude นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก สี ดับเบิลยู สิบสาม มีสีเดียวเหรอมั้ง อืม ตัวนี้นะคะ ก็ อย่าถามค่ะว่าไปซื้อที่ไหนตามเน็ตไม่ค่ะ เพราะว่ามิกกี้กลัวโดนหลอกก็เลยส่วนใหญ่จะสนับสนุนของในช็อปซึ่งค่อนข้างจะแพง หรือบางทีถ้าเรามีเพื่อนไปเกาหลีก็ฝากเขาซื้อก็ได้ราคาจะถูกกว่ามากๆเลย อืม เคล็ดลับ ในการ ทาสิ่งนี้ลงไปบนหน้านะคะ มิกเอาไอตัวฟองน้ำออกนะ ก็บีบลงไปที่มือปกติ ขอไม่บีบนะเปลือง <laughs> มันแพงอะ่ะ ก็บีบลงไปนะคะ แล้วก็ใช้อย่างเงี้ย แล้วก็มิกกี้จะตบ ตบลงไปที่หน้าเรา ตบทั้งหน้าเลย แล้วก็ให้เวลากับมันหน่อย ก็ตบไป ตึ๊ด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 ตบทั้งหน้า เกลี่ยให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ตบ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 เบาๆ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 อย่างเงี้ย มิกกี้จะใช้เวลาจับเวลานาฬิกาเลย ประมาณสามนาที เบาๆนะ อืม มันก็จะทำให้อยู่ทนมากขึ้น หลังจากนั้นก็จะปล่อยทิ้งไว้ โดยการไปทำผมหรือไปแต่งตัวไปทำอย่างอื่น สักอีกห้านาที รอให้มันเซ็ตตัวให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นก็จะตามด้วยตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Laneige มิกกี้ใช้ สีอะไรอะจำไม่ได้อะยี่สิบสามมั้งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะ มิกกี้เป็นคนใต้ตาคล้ำ ก็เลยต้องใช้คอนซีลเลอร์ ที่จริงมันมากับ รองพื้น แต่ว่ามิกกี้ไม่ใช้รองพื้นไงมิกกี้ใช้ตัวนี้ ก็ดึงจุ๊บมาแต่คอนซีลเลอร์อย่างเดียวนะคะ ใช้ดีมากตัวนี้ ก็จะไม่ตกร่องไม่ไม่เป็นอะไรยังสวยงามอยู่ได้นะคะ ก็วิธีการ apply ลงไปนะคะ ก็ถูวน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  warm ที่นิ้วนาง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มิกจะตบจากกลางตาตรงนี้ ไม่รู้ทำไมนะ แต่รู้สึกมันรู้สึกดีกว่า รู้สึกเนียนกว่า ตบจากกลางตาแล้วก็เกลี่ยไป แล้วก็เกลี่ยมาข้างหน้าก็ตบตบตบให้เวลากับมันหน่อย แต่เบามือนะคะ เพราะว่า ทุกครั้งที่เราสัมผัสหน้าหน้าเราก็จะเหี่ยวเร็ว
I've been
ก็จะค่อยๆตุ๊ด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  พอเนียนแล้วก็ไม่ยุ่งกับมันมาก แล้วก็เลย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 ไปที่หัวตานิดนึง นี่อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน warm แล้วก็ตบตุ๊ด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 เกลี่ยที่หัวตา นะคะ รอให้มันเซตอีก สักแป๊บหนึ่ง หรือที่จริงบางวันมิก็ลงสองตัวเนี้ย ลงนี่แล้วก็ตามด้วยนี้ แล้วก็รอทีเดียวเลยห้านาทีให้มันเซ็ต พอมันเซ็ตเรียบร้อยก็มันอาจจะตกร่องมั่งอะไรมั่งก็เกลี่ยตุ๊ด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  แล้วก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นตัวนี้ค่ะ ชอบมาก เพราะว่าตัวนี้มันทำให้ หน้าเราเนี่ยเด้งผ่องอยู่ตลอดไม่ drop ไม่หมอง เช่นกันกับตัวนี้ไม่ drop ไม่หมองแน่นอนพิสูจน์มาให้ดูแล้วทำงานในอากาศที่แห้งแล้วก็หน้าเตาที่ร้อนก็ยัง ก็ยังไม่หมองค่ะ อืมหน้าก็ยังถ่ายรูปออกมาสว่างใส ตัวนี้ที่มิกใช้เป็นแป้งส้ม Red Orange Sun Powder เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวก ตัวนี้นะคะ มันเป็นแป้งฝุ่น วิธีการมิกก็จะ ออกมาได้เนื้อแป้ง ก็ตบเลยค่ะ ตบเบาๆ มิกจะเริ่มที่แก้มก่อน จะเริ่มส่วนใหญ่ๆบนหน้าก่อน นะ แล้วก็เกลี่ยลงมาเรื่อยๆ อื้อหือ ตบข้างแก้ม แล้วก็หลับตาแล้วตบอย่างนี้เลย กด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  ก็จะผ่องเนียนทั่วกันข้างหน้า และอย่าลืมค่ะ ลำคอด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าขาวคอดำ ก็ผ่านไปแล้วเนาะสามตัว จบเรื่องการปูรองพื้นผิวหน้าสวยและ นี่ถ้าไม่ได้เป็นแอร์ก็ออกจากบ้านได้ละ ยัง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 อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวออกจากบ้านได้ คิ้ว อืม มีน้องถามมาด้วยว่ามิกกี้เขียนคิ้วยังไง ไม่กล้าทำรีวิวเขียนคิ้วให้ดู